สิ่งแรก คือไซส์มันถี่มากถ้าลูกค้าไม่อยากให้มันขยื่นลูกค้าวัดแบบนี้ค่ะ เวลาวัดจากนี้นะคะดูว่ามันหนากี่มิล นะคะแบบนี้เลย อันนี้ประมาณ 4-5 มิลได้ 4-4.5 มิลบอกลายให้น้องทราบนะคะบอกลายให้น้องทราบสมมติอันนี้ซอวัดได้ตะกี้นี้นะซอวัดได้ประมาณ 4.5 มิลนะคะสมมติก็จะลูกค้าดูว่าไอไซส์เนี้ยเวลามันใส่เนี่ยมันฟิตพอดีไหมอะเนี่ย4 มิลเนี่ยอ่ะเนี่ยซ้อนเนี่ยไม่ขยับเลยพอลูกค้าวัดได้แล้ว4 มิลมันก็จะเป็นแบบเนี้ยไม่ขยับเลยนะคะไม่ขยับเลยก็จะเป็นแบบเนี้ยคือเสริมพระจะไว้หน้าไว้ข้างไว้หลังก็จะไม่ขยื่นเพราะซอทำไซส์มาละเอียดมากๆนะคะ ละเอียดมากๆมีเยอะมากจริงๆที่สุดแล้วนะคะเพราะเราผลิตเองมั่นใจนะคะเพราะว่าคนอื่นก็ก๊อปปี้ไปเยอะนะคะ และยังไม่หมด นะคะลูกค้า สำหรับใครที่อยากจะได้แบบกิ๊บล็อกเพชรนะเราก็มีเหมือนกันนะคะกิ๊บล็อกเพชรแบบนี้ มีตั้งแต่ไซส์กี่มิล4 4.3 มิล4 มิล5 มิล6 มิล7 มิล8 มิล9 มิล แล้วก็มีใหญ่สุดคือเนี่ยอันนี้ 10.5 มิล12 มิลมีไหม12 มิลโอ้โหลูกน้องพากันขิงใหญ่เลยนะคะ12 มิลนะคะ มีใหญ่สุดถึง12 มิลเลยงานก็จะเป็นแบบนี้นะคะลูกค้าฝังเพชรนะคะ ล็อกแบบนี้แน่นๆเลย นะคะมีเกลียวเดินหนาเราลองผิดลองถูกมาเยอะมากลูกค้าเรารู้ว่าทำแบบไหนที่มันจะ ฟิตพอดีกับลูกค้านะคะและที่พีคไปกว่านั้นนะคะลูกค้า accessory ก้ามปูแบบล็อก2ชั้น นะคะอันนี้ก็คือเอาใจลูกค้าที่เป็นเซียนระดับที่ว่ารักพระจริงๆและอยากได้อะไรแบบ เก๋ๆไม่เหมือนใครนะคะล็อกเบิ้ลตรงนี้2ชั้นนะคะเวลาใส่พระนะคะก็ใส่เราดันพระเข้าไปตรงนี้เลยป้าปุ๊บเสร็จแล้วเราก็ล็อกอีกชั้นหนึ่งเก๋ๆซอทำฟานไซส์นี้นะคะไม่ทำเล็กกว่านี้เพราะว่าไอ้วงนี้มันจะแคบแล้วมันจะใส่พระลำบากทำไซส์ประมาณนี้กำลังดีนิ้วผู้ชายแต่ละคนก็ไม่ได้เล็กๆนะคะระดับเซียนนะคะถ้าทำวงเล็กมันจะไม่แข็งแรงและมันจะเสียง่ายตรงนี้เป็นเพชรรัสเซียนะคะพร้อมเสิร์ฟลูกค้า 12,690 นะคะน้ำหนักไม่น้อยนะคะลูกค้านะสลึงนึงได้เลยนะคะอ่ะ accessory ค่าแรงต่างๆนะคะนะและสำหรับใครที่อยากจะได้แบบทองล้วนนะคะซ้อมีเป็นทองล้วนหัวมังกรปีมังกรใช้ได้เลยนะคะปีมังกรทองล้วนก้ามปูนะคะแบบนี้นะ แล้วก็มีเป็นแบบทองล้วนล็อกสองชั้นมีไหม หมดยางหมดยางอ่ะยังมีอยู่ อันนี้ทองล้วน ล็อกสองชั้น
มีแบบหมุนได้แล้ว
นะคะ ทองล้วนล็อกสองชั้นแล้วก็แบบฝังเพชรนะคะแบบนี้เลยนะคะลูกค้าแบบนี้เลยนะใครชอบแบบไหนมาเลือกที่หน้าร้านได้ accessory เพียบ เยอะมากนะคะเยอะมากทำเองออกแบบเองนะคะแล้ว